สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง Channel YouTube นะฮะกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับวันนี้นะครับกอล์ฟอยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะฮะเราจะมารีวิวรถกันนะครับนี่รถที่วันนี้ที่มารีวิวก็คือคันที่อยู่ข้างหลังนะครับเป็นต้นแบบจริงๆเนี่ยคือ XLT Auto นะนะครับแล้วก็เป็นคันที่มีแพ็กเกจนะครับแต่เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาดูนะครับว่าเป็นแนวทางการตกแต่งแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าท่านใดออก เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยแต่งแบบนี้ได้ไหมได้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับแต่เรื่องของตัวออปชันเนี่ยจะไม่มีเดี๋ยวก็จะพาไปชมในคลิปแล้วกันนะครับหรือท่านใดจะออกตัวสปอร์ตแต่งแบบนี้ได้ไหมพี่ชอบแนวนี้แต่งได้นะครับถือว่าวันนี้มาดูแนวการตกแต่งกันนะครับอ่ะยังไงนะครับก่อนไปรับชมฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก๊อฟขึ้นมาให้แล้ว นี่เลยนะครับ Next Gen Ford Ranger XLT ครับนะครับคันนี้เป็นตัวเพิ่มแพ็กเกจสำหรับตัวพวก XLT นะครับตอนเพิ่มแพ็กเกจเนี่ยก็คือเป็นแพ็กเกจ A เหมือนตัวสปอร์ตนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์หน้าหลังเพิ่มขึ้นมานะครับมีระบบรักษาเลนมีไฟสูงนะครับพวกนี้ก็จะมีเพิ่มเข้ามาระบบเบรกอัตโนมัติอย่างเงี้ยครับนะฮะสำหรับในราคา สามหมื่น บาท แต่ถามว่ารถเนี่ยก็ต้องดูนะครับว่ามันยังจะมีอีกไหมเพราะนี่ก็ล็อตสุดท้ายแล้วนะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับก็แจ้งเรื่องของออปชันตัวที่บวกเพิ่มขึ้นมาก่อนเนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับแต่แนวการตกแต่งเนี้ยแต่งได้กับรถทุกรุ่นนะครับวันนี้รถที่เรามารีวิวเป็นสีขาวนะครับแล้วก็มาดูชิ้นแรกที่ลูกค้าเลือกเปลี่ยนนะครับก็เป็นกระจังหน้า FORD นะครับนี่ตัวกระจังหน้านะครับคันนี้ลูกค้าเลือกฟอนต์ตัวกรอบตัวรังผึ้งเป็นสีดำด้านนะครับคาดกลางเป็นสีดำด้านแต่ตัวหนังสือเป็นสีดำเงาครับนี่คันนี้แนวทางการตกแต่งลูกค้านะครับก็จะเป็นแต่งตัดดำเงานะครับนี่เห็นไหม FORD เป็นดำเงานะครับเห็นไหมเรื่องกระจังหน้าเนี่ยขึ้นอยู่กับเราออกแบบนะครับบางทีเราชอบสีดำเนี่ยบางทีมันไม่จำเป็นต้องด้านเสมอไปนะฮะคันนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างเลยกระเถิบมานะครับครอบไฟหน้านะครับคันนี้ก็เป็นสีดำเงานะครับนี่ให้ดวงไฟดูคมดูเข้มมากยิ่งขึ้นนะครับไฟหน้าเป็น แอล อี ดี Multi Reflector นะครับไฟตัดหมอกติดตั้งมาจากโรงงานแล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นฮาโลเจนนะครับเป็นหลอดสีเหลืองถ้าเป็น เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยนะครับพวกชุดไฟหน้าไฟตัดหมอกจะเป็นแบบนี้เลยนะนะครับอ่าชายกันชนเป็นสีเดียวกับตัวรถมีห่วงลากด้านหน้านะครับฝั่งซ้ายนะครับนี่แต่คันนี้เหมือนที่ก็บอกนะเห็นไหมมันจะมีเรื่องของตัวเซ็นเซอร์เพิ่มขึ้นมานะครับเพราะเป็น XLT ตัวมีแพ็คนะ เอ็กซ์ แอล เอส เพิ่มเซ็นเซอร์ไม่ได้นะครับ คือถ้าเพิ่มเนี่ยมันจะไม่ใช่ของแท้จากโรงงานนะ เรามาดูกัน อันนี้แบบคิ้วล้อเดิมนะครับ ก็เป็นสีดำด้านนะครับ แล้วก็เปลี่ยนล้อนะครับ นี่ พามาดู นะครับ ก็เป็นแม็กสิบแปด นะครับยาอ่าแม็กเป็นแวมไพร์ นะครับ จับคู่กับยางซูแม็กไทนะครับ เป็นยาง เอ ที นะครับ แล้วก็เป็นยาง all terrain แหละเนี่ยให้ดูดอก เห็นไหม ดอกก็เป็นดอก all terrain สเปคยางเนี่ยสอง สองหกห้าหกสิบสิบแปด นะครับนี่ การใส่แม็กเนี่ยนะครับอันนี้ออฟเซตอยู่สิบแปดเนาะแล้วถ้าเกิดเราไม่ใส่เขาเรียกอะไรครับไม่ใส่คิ้วล้อนะครับ ก็จะประมาณนี้ นะ อันนี้เลี้ยวไม่ติดนะครับเลี้ยวไม่ติดไม่ต้องถอดไม่ต้องแต่งไม่ต้องอะไรเลย ใช้ได้เลยนะครับ แม็กสวยเลยนะแก้มนะครับก็เทอร์โบสัญลักษณ์ของตัวเกียร์หก speed คีบระบายความร้อนนะครับนี่ก็สีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็กันศาสตร์นะครับใส่กันศาสตร์แต่ง เนาะมันจะใหญ่เห็นไหมครับมันจะสุดขอบนะ ฟิล์มเซรามิกครับ นะครับฟิล์มเซรามิกเลือกความเข้มได้เบ้ารองมือนะครับก็เป็นสีดำเงา นะครับเบ้ารองมือก็เป็นสีดำเงานะครับ เอ็กซ์ แอล ที เนี่ยมันจะเป็น smart key เห็นไหม นะครับ เอ็กซ์ แอล ที เป็น smart key บันไดดำเรามาดูสติกเกอร์กัน นี่คันนี้ที่เด็ดอยู่ตรงสติกเกอร์นะครับนอกจากล้อในสติกเกอร์นะครับ ออกแบบได้นะครับร่วมกันออกแบบนะครับหรือชอบของแบบคันไหนเอามาใส่อะไรยังไงว่ากันได้นะครับนี่เป็นรูปม้า ครอบฝาถังน้ำมันนะครับคันนี้ก็เป็นสีดำเงา นะครับเป็นสีดำเงา แล้วก็มีบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะนะ เปลี่ยนไฟท้ายนะครับไฟท้ายเนี่ยพวกนี้เดิมมันจะเป็นโคมแดงนะครับเป็นหลอดไส้ทั้งหมดเนาะอันนี้ก็เปลี่ยนไฟท้ายเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับแล้วก็ใส่ตัวครอบไฟท้ายนะครับเป็นสีดำเงานี่ มาที่ตรงฝาท้ายนะครับฝาท้ายจะเหมือนกัน นะครับก็มีไฟเบรกดวงที่สามนะครับมีกล้องนะครับมีกล้องฝั่งที่โลโก้นะครับแต่คันนี้ลูกค้าเลือกติดเรื่องของตัว คาดท้ายเข้าไป นะครับแล้วก็เป็นสีดำด้านตัดด้วยตัวหนังสือสีดำเงานะนะครับเห็นไหม กันชนท้ายเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแต่ตอนเป็น เอ็กซ์ แอล ที เนี่ย ตัวมีแพ็กเกจมันจะมีเซ็นเซอร์เพิ่มขึ้นมา ถ้าเป็น เอ็กซ์ แอล เอส ก็จะไม่มีเซ็นเซอร์หน้าหลังนะครับแล้วก็เรื่องของ smart key นะ สวยงามนะครับ ก็วันนี้มาดูนะครับพามาดูแนวการตกแต่งเนาะรถนะครับวันนี้ต้องแจ้งก่อนนะเพิ่นยังไม่ได้ล้างเลยแต่ว่า ก็เห็นเนี่ยล้อสวยนะครับแล้วก็มีสไตล์การตกแต่งการออกแบบเนี่ยที่แบบโดดเด่นเนาะนะครับก็เลยเอารถของน้องในทีมมารีวิวให้ชมกันนะครับยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกท่านนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทรดีไลน์ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ